ข้อสุดท้ายข้อสี่ซื้อเครื่องจักรที่มีระบบการทำงานเสียงเบากว่าเดิมแม้ราคาสูงมาแทนข้อนี้ได้กี่คะแนน ข้อนี้ใครตอบข้อนี้แปลนักเรียนเป็นคนรวยลูกนักเรียนขาได้เป็นคนรวยครูรักบอกเลยได้ ศูนย์จุดสองห้า สาเหตุเพราะอะไรลูกคำตอบเสียงไม่ดีหรือเครื่องจักรมันเสียงดังใช่ไหมลูกอ่าคำตอบคือถึงกระทั่งต้องแก้ที่เปลี่ยนเครื่องจักรเลยเหรอลูก เครื่องจักรตัวหนึ่งแพงเนาะเข้าใจไหมลูกดังนั้นอันนี้มันอาจจะแก้ไขได้ยั่งยืนแต่มันไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ถูกต้องและตรงจุดโอไม่โอ เอาเครื่องใหม่มารู้ได้ไงว่าเสียงจะไม่ดังใช่ไหมคะถ้าว่าพนักงานใช้อุปกรณ์ป้องกันได้อย่างไม่เหมาะสมใครเข้าใจข้อนี้อย่างชัดเจนปรบมือดังๆให้คนที่อนาคตดีเลยค่ะเลิศ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆข้อนี้ข้อสอบเรามาดูเบื้องหลังของข้อสอบว่าข้อสอบสะท้อนเรื่องอะไรลูกการคิดอย่างมี เหตุผลและก็ต้องมีวิจารณญาณเนื้อไหมโลกเป็นการคิดหาเหตุอย่างแท้จริงวิธีการได้คะแนน part ที่หนึ่งกรุณาไปหาต้นตอของสาเหตุก่อนและก็หาวิธีการมาแก้ไขในลำดับถัดไปและการแก้ไขที่ดีที่สุดต้องเป็นการแก้ไขอย่างยั่งยืนจบไหมจบเรียบร้อยข้อที่สองขึ้นข้อสองนักเรียนลดอุยนักเรียนที่นี่แบบตั้งใจครูแบบดีใจแบบนักเรียนน้ำตาครูจะไหลเป็นไรลูก ฝุ่นเข้าตาตาแห้งนักเรียนน่ารักเนาะน่ารักนะลูกนะ <laughs> ข้อสองนักเรียนขาอันนี้ครูรักสมมุติว่าเอามาจากทวิตเตอร์นักเรียน สองคนมีการทวิตลงไปนะคะคนแรกโรซี่นี่ Pink Monster คนที่สองณเดชน์ปริญญาโท <laughs> ชื่อน่ารักเชียว คนแรกลูกโรซี่บอกว่าไม่เคยเข้าใจฟีดเพลงส่วนเกินของพี่บอยเลยค่ะจนกระทั่งวันนี้ที่ดิฉันมายืนรอของเวฟที่ร้านสะดวกซื้อ แฮชแท็ก รอนานๆของเวฟต้องรอนานๆนะ